กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะใครที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักนะฮะลดยังไงก็ไม่ลงออกกำลังกายยังไงให้ตายยังไงก็ไม่ลงแม้แต่ขีดเดียวนะฮะหรือโยโย่มาคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เรามีทางออกแล้วนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีล็อกนะฮะเจ้าของเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคิดค้นสูตรเนี่ยจริงๆเจ้าของเนี่ยเก่งนะ
อืม
เขาคิดหลายตัวมากและสูตรที่เขามาให้เราได้ทานเนี่ยเป็นสูตรที่เห็นผล
ครับ
แล้วก็กินแล้วผอมจริงนะฮะเขาบอกใครที่มีปัญหาน้ำหนักนะขึ้นง่ายแต่ลงยาก
อืม
ออกกำลังกายให้ตายยังไงเนี่ยออกเหงื่อแตกยังไงลงขีดหนึ่งแทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เลยคุณผู้ชมคุณต้องมาเจอดีล็อกนะฮะดีล็อกตัวนี้จะช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันแล้วก็บล็อกน้ำตาลนะฮะช่วยให้น้ำหนักเนี่ยลดลงเร็วอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็ดูกระชับใครที่แบบว่าเวลาผอมมาสังเกตไหมบางคนผอมเนื้อจะปลิวเป็นวุ้นเนื้อปลิวอะนะฮะตัวนี้จะช่วยกระชับเซลลูไลท์ด้วยนะฮะเพราะว่าสกัดจากสมุนไพรถึง3เท่านะฮะ
ครับ อืม
ตัวแรกนั่นก็คือสารสกัดจากผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบาย
อืม
ทำให้ที่มันค้างคาอยู่ตามลำไส้ใหญ่เนี่ยมันระบายออกไปนะฮะ
ครับ
อีกอันนึงก็คือไซเลียมฮัตตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยอิ่มไวทานได้น้อยและสารสกัดจากราสเบอร์รี่สีแดงเมื่อคุณผอมแล้วคุณจะไม่โทรมบางคนสังเกตมาที่กินยาลดความอ้วนน่ะทำไมมันโทรมโทรมสอมผอมเป็นซอมบี้ปากเหม็นตัวมีกลิ่นแล้วทำไมมันโทรมจังเลยแต่ตัวนี้เขาจะไม่โทรมนะฮะแล้วก็ดีล็อกเนี่ยมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ได้รับการรับรองจากประเทศญี่ปุ่นวันนี้ดีล็อกมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม อืม ครับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันดีแล้วของเรานะฮะกล่องสีน้ำเงินนี้นะครับวันนี้มีโปร1แถม1ครับราคาเพียง350 บาทเท่านั้นใครจะสนใจโปรนี้นะต้องบอกว่ามาจากรายการเราแคปหน้าจอได้เลยนะครับ1แถม1 350 บาทนะครับสนใจรีบโทรได้เลยนะครับเบอร์นี้เลย 0917694693 0917694693 นะครับหรือว่าที่ LINE @pmsi ตามด้วยดีล็อกนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมรีบสั่งนะคะของเขาเห็นผลจริงนะดีล็อกนะฮะ
ครับ
มากันต่อครับ
เราไปดูคุณกานต์ดีกว่าถอยรถหรู6 ล้านให้กับคุณเสกนะครับ
ประชดธุรกิจ
หลังซื้อ
ประชดเศรษฐกิจ
แจกคนในบ้านไปแล้ว4คันนั่นเอง
โอ้ยอยากให้พี่การซื้อมาแจกน้องเต๋ามั่งจังเลย
ไม่ต้องเอารถหรูแล้วขอธรรมดาพอ
พี่การซื้อให้หนูบ้างสักคันหนึ่ง
นะฮะคือจากกรณีที่เราพูดกันไปสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมเรื่องของการเอาเพจของคุณเสกมาเล่นแล้วคราวนี้คนก็ว่าอยาก
ค่ะ เขาไม่ได้เล่นหรอกเขาก็ทวงเงิน
เอามาทวงเงินโน่นนี่นั่นทวงหนี้
เขาก็ต้องทวง
แบบ15 ล้านแบบทีเนี่ยนะฮะ ล่าสุดคุณเสกก็ออกมาบอกว่าเขาเป็นคนอนุญาตเอง
เห็นไหมล่ะ
ให้คุณกานต์เล่น ในระยะหนึ่งแล้วนะครับและล่าสุดเองคุณกานต์ วิภากรครับโพสต์ภาพคู่กับคุณเสกโลโซครับพร้อมกับรถหรูคันใหม่ป้ายแดงที่ซื้อมาเป็นของขวัญให้กับคุณสามีหลังก่อนหน้านี้ซื้อรถหรู BMW เนี่ยแจกครอบครัวทุกคนไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ
โอ้เหรอใช่ใช่นางชอบขับ BM
งานนี้ครับโดยโพสต์ระบุว่าซื้อ BMW นะครับแจกครอบครัวครบทุกคนละ18จำนวน1คันนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่คนละอะไรเนี่ยอันนี้18ป่ะแม่หรือว่า i8
ฮะ
i8 เป็นรุ่นใช่ไหมขออภัยคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง BM เท่าไหร่นะฮะรุ่น
เพราะว่าที่บ้านเขาใช้ BMX
จักรยานพอนะครับ
เออ
คนละ i8 จำนวน 1 คัน ซีรีส์3จำนวนนะครับ แล้วก็มีอะไรนะซีรีส์3จำนวน 2 คัน X3 จำนวน 1 คัน แล้วก็ซีรีส์7โฉมใหม่ล่าสุดแจกไปเลยนะฮะทุกคนแต่ว่าทุกคนมีรถขับหมดเลย
อืม
โอ้
บ้านกันอยู่ตรงนี้ไง
ตรงไหนคุณแม่
ทาง กูเคยไปแล้วไม่ตั้งหลายครั้งกูลืม
<laughs> อ้าว
พี่เสกเขาแถลงข่าวที่บ้านไงบ่อย
เอาสรุปว่าเขาซื้อแล้วล่ะ
เออก็รวย
เนี่ยแบบว่า คือแบบเขาบอกว่าซื้อไปเนี่ยให้กับ
แต่นี่ลูกหนี้เขาก็เยอะนะ
ก็ทวงอยู่ก็15 ล้านไง
15 ล้านเขาว่าพี่การเนี่ยเขาเป็นคน ดูแลบัญชีพี่เสกมาตั้งแต่สมัยเป็นนักร้อง
ครับ
พี่เต๋าเคยสัมภาษณ์พี่การนะคะกับพี่เสกนะคะ
อืม
พี่การเนี่ยเขาเป็นคนดูแลในเรื่องของบัญชีทรัพย์สินทุกอย่างของพี่เสกมาตั้งแต่ตอนนั้นพี่การอายุ19มั้งพี่เสกอายุ17มั้ง
อืม
เนาะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะ
ครับ
เพราะว่าเคยให้สัมภาษณ์กับพี่เต๋าไว้แล้วก็ดูแลกันมาตลอดเรื่องเงินเรื่องทองทุกอย่างแล้วลิขสิทธิ์เพลงทุกอย่างเนี่ยก็พี่เสกก็แต่งเองนะคะ
อืม
พี่การเขาก็ดูแลหมด งานคอนเสิร์ตทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาใครจะไปขอคิวนะก็ต้องผ่านพี่การ
อืม
มีอยู่ช่วงนึงก็ต้องผ่านพี่การแล้วตอนหลังเขาทะเลาะกัน
ครับ
แล้วก็เลิกกันหย่ากัน ฟ้องหย่าผัว
อืม
แล้วผัวไม่มาหย่าให้ แล้วเจอพี่ที่รายการพี่ก็บอกว่าท่านผัวไม่มาหย่าให้เป็นฉันฉันยิ้มแล้วนะ
อืม อืม
ก็แสดงว่าผัวยังรักเราอยู่
โอ้
นะคะผัวบางคนเนี่ยบอกว่าจะหย่าโหมันไปรอที่อำเภอตั้งแต่9
รีบเลย
โมง
กระเฮี้ยนกระหือรือไปเลย
8:30ไปรอแล้วมันพร้อมที่จะหย่ากับเรา
เออใช่ พร้อมเสร็จเลยตึ๊ดๆเลย
พร้อมเซ็นเลยนะคะ
แต่นี่
ไม่ยอมมา
ทวงเท่าไหร่ก็ไม่มา
สุดท้ายก็กลับไปดีกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเขามีลูกด้วยกันด้วยนะคะลำบากมาด้วยกันแล้วมีลูกมาด้วยกันแล้วไงต่อคะ
ครับ อืม ก็คือเนี่ยแหละครับแล้วก็ล่าสุดแล้วอีกอย่างบอกมีการโพสต์ด้วยนะบอกว่ามีโฉมใหม่รถโฉมใหม่มาแล้วเนี่ยแล้วก็อีกอย่างพวกเวรชั่วๆมันโกงเงินไปเกือบ100 ล้านแล้วเนี่ยเครียดมามากพอละยังไงก็ต้องได้คืนจัด
อืม
S7 ให้กับคุณสามีไปเลยเพื่อความเบิกบานของครอบครัว6
อืม
ล้านกว่าชิวๆ
X7 อืม
แล้วก็บอกว่าเงินทองของน้องกายไม่ตายหายากชิบหาย <laughs> พี่กายบอกแบบนี้แล้วบอกรักผัวไงมีอะไรปะ
หายาก หายากเลยคะเพราะว่าช่วงนี้คอนเสิร์ตไม่มีกลางคืนได้ไปหมดแล้ว
เออ อืม
สมัยก่อนก็ไปร้องต่างประเทศบ่อย
ครับ
แล้วก็เวลาจะร้องเนี่ยมันต้องมีมัดจำไง
อ๋อ
มันต้องวางมัดจำไง
อืม
แล้วก็ไปที่ไหนที่ไหนก็ต้องวางมัดจำก่อนกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
ครับ
เออ นั่นแหละแล้วก็ พอร้องเสร็จก็จ่ายเงินเต็ม
อืม
คนสมัยก่อนก็ทำงานกลางคืนนะทำงานกลางคืนเงินมันดีเป็นนักร้องเงินดี
เป็นกอบเป็นกำอืม อืม
บางคนเนี่ยก็เอานักร้องเอาไป100,000 200,000แสนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่สมัยก่อนตอนเศรษฐกิจดีๆเนาะ
อืม ครับ
งานก็มีทั้ง77จังหวัด
อืม
บางคืนก็วิ่งงาน ไปหลายที่
ครับ
นะฮะ แบบไม่มีงานเลยแบบหมูหมูหมาหมาก็ประมาณที่สองที่
เออ
ก็มีกินมีใช้
ยังพอได้ยังมีอ่ะ
เลี้ยงวงเลี้ยงอะไรได้
เออยังพอมีอะนะฮะ
ขนาดพี่เต๋าคุยกับอีหวานนะผู้จัดการจินตลาบอกโอ้เงียบมากเต๋าเอ้ยเงียบ
ครับ ครับ อืม
เงียบเลย
แล้วคุณแม่จีนทำอะไรอยู่ตอนนี้อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
ปลูกผักเลี้ยงสัตว์
ไม่ เขาอยู่ตรงคลองสามวา
อ๋อไม่ได้กลับต่างจังหวัดใช่ไหม
เขาบอกเงียบเงียบเลยเต๋าเอ้ยเงียบ
เออ
ตั้งแต่ดูจินมาไม่เคยเงียบขนาดนี้
อืม
นักร้องไปกันหมด
อืม
คนไหนที่สายป่านยาวก็โชคดีไป
อืม
คนไหนเพิ่งมาก็ สะบักสะบอม
อืม ดูแลดิ้นรนกันไป
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะ
เอาละฮะเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งเลยดีกว่าบอกว่าฟ้องมาฟ้องกลับครับเอ๋เตรียมเอาผิดครูไพบูลย์นะฮะ
เอไหนคะเอปรินาเหรอคะ
ผิดจ้ะเอ๋
อ๋อ
มิราจ้ะ
อ๋อเหรอคะ
จากกรณีคุณเอ๋ มิราครับถูกอดีตสามีอย่างครูไพบูลย์เนี่ยนะครับฟ้องหมิ่นประมาทหลังออกมาพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตรักกับอดีตสามีในรายการโหนกระแสครับโดยหลังจากทราบเรื่องคุณเอ๋
ค่ะ
มิราถึงกับร้องไห้แล้วก็ตัดพ้อขอโทษลูกชายเลยนะฮะบอกว่าเลือกคนผิดมาเป็นพ่อของลูกจริงๆโดยครูไพบูลย์ครับเผยว่าที่จริงเรื่องนี้เนี่ยมันควรจะจบลงได้แล้วนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีบุคคลที่1 2 3 4เนี่ยมาคอยยุยงส่งเสริมในทางที่ผิด
ค่ะ
ครูไพบูลย์หมายถึงใครหรือเปล่า
ค่ะ
ที่มายุยงแบบนี้นะครับคราวนี้เองเนี่ยด้านของนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำครับได้มีการโพสต์รูปนะฮะแล้วก็แฮชแท็ก SAVEเอ๋ มิราเป็นรูปเอ๋ มิราครับอุ้มลูกชายเพราะบอกว่าพายุก็เข้าฝนตกเกือบทั่วไทยแต่ก็ต้องไปให้กำลังใจเอ๋ มิราเตรียมทนายให้น้องพอดีนักข่าวหลายสำนักขอวิดีโอคอลกระแสเอ๋นิ่งมา2สัปดาห์เนื่องจากให้ซุ่มซ้อมร้องเพลงไงเขาจะปั้นไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังเอาลูกมาเลี้ยงอีกเธอกำลังอยากเกี่ยวในช่วงเวลาที่มีความสุขกับลูก
เออ ค่ะ
ไม่คิดที่จะมีหมายศาลอะไรมาตลบอะไรแบบเนี้ยพอเธอกำลังสู้แบบฝึกซ้อมไปเที่ยวอะไรเงี้ยพอเจอหมายศาลก็
ค่ะ
เสียใจและเห็นว่าทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยก็บอกว่า
ค่ะ
ทำงานให้มีความสุขเที่ยวให้มีความสุขเที่ยวเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมส่วนเรื่องของการอะไรอย่างเงี้ย
เอ เอไม่ต้องกลัวเอ เอ๊ะศาลหนึ่งก็หมิ่นประมาท คุยได้ คุยได้
เพราะว่าทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมคุยกับทนายแล้วเหมือนกันแล้วก็
ไม่หรอกคุยเอทำอะไรก็ทำไปลูกไม่ต้องไปซีเรียสลูกคุยได้
นะ ครับ
คดีหมิ่นประมาทคุยกันได้คุยกันนอกรอบได้เขาฟ้องเรา
ครับ
ศาลท่านก็จะมีความเมตตาท่านก็จะแบบว่าเอ้ยไปคุยกันไหมเพราะว่าเคยเป็นอะไรนะ
ก็เป็นสามีภรรยาก็มีลูกกันอดีตกัน
อดีตสามีภรรยาแล้วเคยมีลูกมีเต้ากันเฮ้ยอย่ามาฟ้องกันศาลท่านก็จะมองอย่างนี้
ครับ
มันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคุยกันได้นะคะทำหน้าที่ของเราไปค่ะเขาฟ้องมาเราก็ แล้วก็เตรียมทนายไปแล้วก็ไกลเกลี่ยเชื่อพี่ไกลเกลี่ยเรื่องนี้
ครับ
ไม่ถึงตัดสินหรอกไกลเกลี่ย
ครับ
ไกลเกลี่ย
เนี่ยแหละพอหลังจากนายห้างประจักษ์ชัยโพสต์ก็ต่อมาครูไพบูลย์ก็โพสต์ต่อเลยบอกว่าหยุดเถอะครับหยุดเอารูปเด็กรูปลูกชายผมมาโพสต์สร้างกระแสสักทีแล้วก็ดราม่าต่างๆเนี่ยขอพื้นที่เขาเรื่องนี้ควรจบลงด้วยดีหากมีเพียงเราสองคนคุยกันตกลงกันตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จบไปแล้วถ้าไม่มีบุคคลที่3มาคอยปั่นกระแสผมถอยออกมาแล้วลูกผมก็ดูแลอย่างดีนะครับแบบนี้นะฮะ
อืม อืม เห็นไหมล่ะ คุยกันได้ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะคดีพวกนี้คุยได้เชื่อพี่เพราะท่านมองว่าเป็นคดีคนเคยรักกันแล้วมีลูกด้วยกันจะไปพ่อแม่ฟ้องกัน
ครับ
เขาไม่โอเคเขาจะให้คุยไกล่เกลี่ยกันให้จบลงด้วยดีแล้วก็มีข้อตกลงกัน
ครับ อ๋อ อ่า
ที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยในที่สาธารณะ
อืม
นะคะศาลท่านมีทางออกค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีล็อกนะคุณผู้ชมนะสารสกัดเนี่ยเป็นสมุนไพรถึง3เท่าเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากส้มแขกนะฮะช่วยในเรื่องของการระบาย
พักก่อนจ้ะ ครับ
ไซเลียมฮัททำให้เราอิ่มแล้วก็ทานได้น้อยลงสารสกัดจากราสเบอร์รี่สีแดงนะคุณผู้ชมนะทำให้เราไม่โทรมเมื่อผอมแล้วนะคุณผู้ชมตัวนี้ลดจริงลงจริงนะคุณผู้ชมนะฮะเจ้าของเนี่ย พี่รู้จักนะ
ครับ
พี่ติดตามผลงานเจ้าของเขามาตลอดคนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำไม่ดีจริงเขาไม่ออกผลิตภัณฑ์ดีล็อกมาอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ถูกต้องครับ โปรโมชั่นวันนี้ดีแล้วครับ1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะครับโปรวันนี้ซื้อ1แถม1ในราคาพิเศษเพียง350 บาทเท่านั้นนะครับแต่ต้องมาจากรายการเรานะคุณผู้ชมนะครับหน้าจอเลยแล้วก็ไปบอกเลยอยากจะสั่งซื้อบอกมาจากรายการเม้าส์มันส์คันปาก1แถม1ให้ไปเลย350 บาทสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ0917694693 0917694693นะครับหรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์ @ ตามด้วยดีหลอกนั่นเองนะครับ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ